สวัสดีครับคลิปนี้มาสะสมถ้วยเหมือนเดิมนะครับใช้แผน3-4-1-2นะครับเจอกับสี่สองีนะครับโอ้เคนกับเบเล่ยืนหน้าเป้านะครับหน้าเป้าคู่ชฉวัยดิ่งขึ้นไปแล้วครับโยกไปดิชฉวัยไปไม่พน้น โอ้ยโดนี้เสร็จเลยนี่เคนเคนตอกด้วยโอ้โหปเล่วิ่งเร็วครับแข่งั้นลแล้วย่ครับผมอ้าววอลวิลออว่งขึ้นมาพอดีโอ้โหด็อกบาอืมฟรีนานอย่างน้อยก็สก,กัดแพ้ให้ได้ครับอูนิเกอร์โอ้โหเฮ้ยเปเล่ออีกแล้วอืม โดนเปเล่เปิดนะครับ <can> เปเล่ค well, <first>, องแคล่วว่องไวครับโดนโดเปิดมาที่ <All S 1> เปเล่ well, s <S เปเล่โยกหเวลอน,นครับบอลกลับที่วันได้ยิงตรงมาที่ดวิดดว so ิดตกไม่พ้นฮากิมิ อาวีวิดได้อยู่ครับเปิดมาที่โรนโด,โดไม่ถึงเีเล่ยังมาได้ครับชวายส่งมาที่วอรลอนวอรลอนเอาบ้างโดนเซฟไปได้ครับได้เปิดมุมครับชวายส่งมาที่ลูดิเกอร์โอ้โหไม่เข้ากรอบแย่เลยครับกำลังตามอยู่เลยครับ โอ้ยทะลุถึงวยังเอ้าโอ้เดนเบเล่โอ้โหเคเสียสูตรเลยครับโดนสองสูตรเลยครับตอนนี้แขกนี้มันบุกดีจริงครับสี่สองสี่ดรนาโดโดอกปลา สิวาโยซิวาซิวาเปิดไหมเปิดมาที่โรนดโดัลดอวโอ้ไม่ถึงชังนักไปทํำไมได้เปิดมุมครับดอกบาไม่ถึงเปเล่ทำไมเปเล่ไม่เตะเปเล่ไม่เอา รอนตรงมาที่ทีวา่าเฟเล่อ,อีกแล้วโรน a โดอม,มันปัดได้อีกแล้วครับผมเปิดหมุมนตอนที่สามเฟรยน,น้นโอ้โหไม่ถึงอมันยังปัดได้อีกเหนียวจริงฮะโอ้โหกดผิดดูดิเกอร์โอ้ไม่ใช่จังหวะของผมเลยฮนะ เย่ yeah, ครับโดนตามไปสองตง่อศูนย์เลยนะครับมาครับเราดูเครื่องหลังกันนะครับเจอลาดส่งมาให้โรนัลโดโอ้โยดอกดดอกบาดะกลับมาที่โรนัลโดเปเล่เปเล่ขอครับผม ในผสมกับที่เลือก C A M มาครับเฮเล่ว่องไวครับเฮเล่หลอดจะหมดแล้วด้วยให้กิดมันมาครับโดนเปิดติดล็อกบาร์อยูดีนานเกมมาได้โอ้ซิวาโอ้เคนตอกด้วยไม่เอาเก่าที่เดวิด ส่งยาวมาที่โรนัลดโรนัลดอ้โหใช้ตะกิ sure> ้ไม่ทันครับเดนเปเรออีกแล้ววันได้นอนรอไม่ได้ไม่ได้ครับติดูทิเกอร์กลับมาที่เดวิดโรนัลดอฟส่งมาที่ด็อกบางูจะโยกไปไม่ได้อ่าวได้อยู่ครับปาเป้หรือเปล่า ไม่ใช่ดิยูดิกเกอร์เนี่ยส่งมาาแบบันก็นแ้บโอ้โหโกดพีดหอีเขาใหญ่นะเปเล่วันใดเจอลาท่งมาที่เปเล่โโอ้โหมันจี้จริงๆฮะติดเฟอร์ดินานครับสวายส่งมาที่บอลลอนล็อกบาร์ ม้วนโหหม้วนไม่พ้นไม่น่าม้วนเลยเจราตเปเล่อีกแล้วเดือดร้อนรงมาที่โรนัลโดครับต่อไปดิต่อไปอย่างนี้ต่อต่อไปต่อต่อไปขอโอ้โหโดนอ้าวจุดโทษครับสัดสัดสัด เรียบร้อยครับผม <โล S 1> คุณอาทิตยคุณทางตีเสมอได้นะครับสำหรับเโลโอโร่อะไรติเกอร์อะไรครับมวงนอนอไลไปไหนแล้วตีชฉไวครับโอ้เฉไว เอาละวิ่ร่อได้กีดมันตรงมาที่ดอกบาไปไม่ได้เอาเอา้มาเป้โอ้โหเยอะวิ่งหนีบอลโอ้ยหมดเวลาครับก็เสมอครับเพื่อนี่ไงกระชอคลิีนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ไง